ดีครับ วันนี้ผมมาเทสกล้องแรกนะครับ มาที่สะพานประวัติศาสตร์ปาย ตอนนี้ผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับผม ไป ตอนนี้เรามาถึงสะพานประวัติศาสตร์ปายแล้วนะครับ นี่ครับ คนแรกครับ อาการตอนนี้เป็นยังไงเอ่ยคนเนี้ย
นอนหลับ
เรียบร้อยครับ หลับระหว่างทางนี่คุณแม่โหคุณแม่ยิ้ม
ใช่
ป่ะ
วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ
วันนี้อากาศดีครับผม มีเมฆ ตอนนี้เดินมาถึงกลางสะพานแล้วครับผม ดูครับ ไม่มีผู้คนครับ มีแค่ผม คือเราสามารถเหมาทริปได้เลยนะ ช่วงโควิดก็จะดีประมาณนี้แหละครับผม
Fest, full fest hela dagen. Från livets grottekvarn. Fest, full fest hela dagen. Små och stort, det har vi alltid gjort, så det är full fest, full fest hela dagen. Takten alla var, full fest, full fest hela dagen.
บ๊ายบาย
Från livets grottekvarn. Fest, full fest, full fest hela.